สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 กันยายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าเช้าวันนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ซึ่งสามารถจะได้วงเงินคนละ 800 บาทเพื่อใช้จ่ายจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ โดยโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จริงๆแล้วได้ปิดการลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากว่าสิทธิ์ยังมีคงเหลืออยู่นะคะ ทางกระทรวงการคลังจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สามารถลงทะเบียนได้ในวันนี้นั่นก็คือศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 นั่นเองนะคะ สาเหตุที่สามารถลงทะเบียนเพิ่มกันได้ก็เนื่องจากว่ามีอยู่ 3.09 ล้านคนที่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ 14 กันยายน ซึ่งตรงนี้จะถูกตัดสิทธิ์ทันที กระทรวงการคลังก็เลยนำสิทธิ์ที่เหลือตรงนี้นะคะ มาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรอบใหม่ได้ก็คือลงได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะ หากใครสนใจก็เข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือว่าจะเข้าไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนหลายวันจริง แต่ถ้าเกิดว่าสิทธิ์เต็มก็จะเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปร่วมลงทะเบียนได้เลยสำหรับคุณสมบัติของประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะคะ ก็คือจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน และต้องมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ นั่นก็คือมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยนั่นเองนะคะ และจะต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เพิ่งลงทะเบียนเพื่อจะรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตรงนี้สามารถที่จะกดเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ได้นะ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เขาจะจบลงก่อนที่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเริ่มใช้นะคะ ที่เขาห้ามคือห้ามเฉพาะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าเท่านั้น รวมถึงคนที่ได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อในโครงการที่ทางรัฐบาลเพิ่มเข้าให้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มบัตรประชาชน กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่ากลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้เท่านั้นถึงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ รีบเลยนะ 800 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ทั้งๆที่บางคนอาจจะบอกว่าน้อยไป แต่ว่า 800 ก็สามารถช่วยค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ได้ อย่างสมมุติว่าเราต้องทานข้าวมื้อละ100เราก็จ่ายแค่ 50 บาท เพราะฉะนั้นถึงช่วยได้น้อยแต่ก็ยังช่วยได้นะคะ ตรงนี้ก็ใครที่ต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งวันนี้ก็รีบลงทะเบียนได้เลยค่ะส่วนเรื่องถัดมานะคะ เช้าวันนี้เช่นเดียวกัน ศุกร์ที่ 23 กันยายน จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ที่ลงสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไว้นะคะ นั่นก็คือคนที่ลงทะเบียนในช่วงวันที่ 5 ถึง 9 กันยายน ก็จะสามารถตรวจสอบสถานะของเราได้ในวันศุกร์ที่ 23 กันยายนก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ รวมถึงคนที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 5 ถึง 8 บางคนเจ้าหน้าที่อาจจะคีย์ข้อมูลเข้าให้ล่าช้านะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบสถานะของเราได้ในวันศุกร์ที่ 23 พร้อมๆกันกับคนที่ลงทะเบียนในช่วงวันที่ 9 ถึง 15 กันยายนได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะคะ ทั้งรายเก่าและรายใหม่เมื่อลงทะเบียนแล้วจะต้องมีการตรวจสอบสถานะทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะคะ รอบที่ 1 จะเป็นการตรวจสอบสถานะรายวัน นั่นก็คือหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้ว เราก็เข้ามาตรวจสอบดูว่าข้อมูลบัตรประชาชนของเราถูกต้องไหม กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วหรือยัง ตรงนั้นถึงจะถือว่าผ่านการประกาศผลในรอบแรกนะคะ ส่วนรอบที่ 2 จะเป็นทุกวันศุกร์หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วนั่นเอง ถ้าเราลงสัปดาห์นี้ก็ตรวจสอบได้วันศุกร์หน้านะคะ ก็คือวันนี้นั่นเองเข้าไปตรวจสอบการตรงนี้เน้นว่าจะต้องตรวจสอบทุกคนนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆ เนื่องจากว่าสถานะเนี่ยจะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์กับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าใครขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย แค่รอในช่วงเดือนมกราคม 66 นะคะ นั่นก็คือการประกาศผลรอบ 3 ที่เขาจะเอาข้อมูลของเราไปตรวจสอบคุณสมบัติ 8 ข้อว่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่า แล้วก็ค่อยไปตรวจกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่การตรวจสอบสถานะในรอบที่ 2ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ทุกคนจะต้องกลับเข้าไปแก้ไขข้อมูลของเรา เพราะถ้าหากว่าเราไม่ได้กลับเข้าไปแก้ไขข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่าเราถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ทางกระทรวงการคลังเขาจะเขียนสาเหตุให้ด้วยว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เพราะอะไร ซึ่งสาเหตุจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 ข้อนะคะใน 9 ข้อนี้บางสถานะบางสาเหตุนะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติเลย แต่บางสาเหตุสามารถแก้ไขได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู 9 สาเหตุนี้กันนะคะ สาเหตุที่ 1 นะคะ จะขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุ สามเณรแล้วก็แม่ชี ใครที่ขึ้นสถานะนี้ถ้าหากว่าไม่จริงนะคะ ไปแก้ไขที่อำเภอหรือว่าที่เขตให้เรียบร้อย เมื่อแก้ไขแล้วก็ให้ไปแก้ไขข้อมูลของเราที่หน่วยลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อแก้ไขแล้วก็กลับมารอทุกวันศุกร์เพื่อที่จะตรวจสอบให้สถานะของเราเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเอง ส่วนสาเหตุที่2นะคะ ที่การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็จะเนื่องจากว่าไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ตรงนี้เนี่ยจะต้องกลับไปลงทะเบียนใหม่นะคะ อาจจะด้วยว่าบัตรประชาชนของเรามีปัญหาก็คือไปแก้ไขให้เรียบร้อย เมื่อแก้ไขแล้วก็เหมือนกันค่ะ กลับมาตรวจสอบทุกวันศุกร์แล้วก็จนกว่าสถานะของเราจะเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ส่วนสถานะที่ 3 4 5 ตรงนี้นะคะ จะมีว่าสถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิต หรือว่าย้ายไปต่างประเทศหรือว่าจำหน่าย สาเหตุที่ 4 คือผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย สาเหตุที่ 5 ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือว่ารูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง ใครที่ขึ้น 3 สาเหตุนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่จริง เช่น เราเป็นคนไทยแต่ขึ้นว่าไม่ได้มีสัญชาติไทยประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราไปแจ้งแก้ไขที่อำเภอหรือว่าที่เขตก่อน เสร็จแล้วก็ไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ เช่น เราไม่ได้มีสัญชาติไทย หรือเรามีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือว่าผู้ที่ลงทะเบียนเสียชีวิตแล้ว ตรงนี้ก็คือถูกตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้น3สถานะนี้แล้ว มันไม่จริงเราจะต้องรีบไปแก้ไขที่อำเภอหรือที่เขตก่อน แล้วถึงจะไปที่หน่วยลงทะเบียนนะคะ ส่วนสถานะที่ 6 7 8 9 ก็คือผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส สถานะที่ 7 คือผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง สถานะที่ 8 ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง สถานะที่ 9 ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกราย ตรงนี้นะคะใครขึ้น 4 สาเหตุนี้แก้ไขได้ทุกคนนะคะ โดยการนำเอกสารของคู่สมรสหรือว่าของบุตรไปแก้ไขที่หน่วยลงทะเบียนได้เลย ใครลงทะเบียนทางออนไลน์สามารถไปแก้ไขที่หน่วยลงทะเบียนไหนก็ได้ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย แต่สำหรับคนที่ลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนไว้นะคะ จะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนที่เราลงทะเบียนไว้นั่นเอง และการแก้ไขข้อมูลจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ถ้าหากว่าหลัง 3 พฤศจิกายนเรายังไม่ได้ไปแก้ไขข้อมูล เพื่อให้ข้อมูลของเราเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์ตรงนี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนที่ไปแก้ไขข้อมูลวันที่ 3 พฤศจิกายนพอดีเลย ตรงนี้บอกว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน นั่นก็คือเขาจะให้เราตรวจสอบสถานะได้วันสุดท้ายก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ เมื่อทุกคนขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนของเราสมบูรณ์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ให้รออย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย รอในช่วงเดือนมกราคม 66 ซึ่งตรงนั้นนะเขาก็จะตรวจสอบคุณสมบัติของเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคุณสมบัตินะคะก็คือตามที่เคยผ่านๆมาที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ คือเขาก็จะดูในเรื่องของเกณฑ์รายได้นะคะ เป็นรายได้ต่อบุคคลต่อปีต้องไม่เกิน 100,000 บาท ถ้าหากใครที่ลงเป็นแบบครอบครัวก็คือมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนั่นเอง รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินพวกเงินฝากสลากพันธบัตรตราสารหนี้พวกนี้นะคะ ก็ต้องมีไม่เกิน 100,000 บาท ก็คือเฉลี่ยออกมาต่อคนนะคะ รวมถึงในรอบนี้จะมีเกณฑ์ใหม่เข้ามาก็คือต้องไม่มีวงเงินกู้ คือถ้ามีก็ต้องมีวงเงินกู้ซื้อบ้านไม่เกิน 1.5 ล้านบาท ถ้าเป็นวงเงินกู้ซื้อรถก็จะต้องไม่เกิน 1 ล้านบาท รวมถึงว่าคนที่มีสิทธิ์ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้จะต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วยนะคะและในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะ ตรงนี้เขาก็จะดูในเรื่องของห้องชุดของที่ดินสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็เป็นที่ดินเพื่อการเกษตร ซึ่งตรงนี้เขาก็จะดูทุกอย่างนะคะว่าไม่เกินตามที่เขากำหนด ถ้าหากว่าเราผ่านเกณฑ์ทุกอย่างตรงนี้ ในเดือนมกราคม 66 เมื่อเราเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติเขาก็จะให้เราไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนั่นเองก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ เพราะว่าในรอบใหม่นี้เขาจะไม่มีแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่เขาจะใช้บัตรประชาชนแทนนั่นเองนะคะ ก็คือเราสามารถนำบัตรประชาชนของเราไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย เมื่อยืนยันตัวตนผ่านมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสถานะการยืนยันตัวตนผ่านแล้ว คราวนี้เราก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เข้าไปตรวจสอบในช่วงเดือนมกราคม 66 แล้ว สถานะออกมาว่าไม่ผ่านเกณฑ์อาจจะด้วยคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งของเราผิดเงื่อนไข แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มีตรงไหนผิดเงื่อนไขเลยนะ ตรงนี้เขาก็อนุญาตให้เรายื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ซึ่งการอุทธรณ์เขาก็จะมีการให้เราตรวจสอบผลการอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าอุทธรณ์ผ่านเราก็ไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใช้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่พร้อมกับคนที่ผ่านในช่วงเดือนมกราคม 66 นะคะสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีสิทธิ์ผ่านเกณฑ์เพื่อเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะ เขาก็จะพิจารณาคุณสมบัติตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผ่านเงื่อนไขผ่านเกณฑ์ทุกอย่างไหมถ้าหากว่าผ่านแล้วถึงจะได้แต่บางคนก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ว่ารายเก่าทุกคนจะเข้าร่วมโครงการรอบใหม่ได้นะคะแต่สำหรับณเวลานี้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่นะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงช่วงธันวาคม 65 ตรงนี้ถึงแม้ว่าหน้าบัตรเราจะหมดอายุแล้วนะเราก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ทุกอย่างได้นะคะอย่างเช่นในเดือนตุลาคม 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะก็ยังได้รับวงเงิน 200 300 เหมือนเดิมนะคะรวมถึงยังมีเงินในส่วนเพิ่มกำลังซื้ออีก200 บาทเข้าให้ด้วยค่ารถค่าเดินทางยังได้เหมือนเดิมรวมถึงเบี้ยผู้พิการวันที่ 22 200 บาทก็ยังได้รับเหมือนเดิมค่ะและสำหรับเช้านี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ